สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับบ่อปลาคาร์ฟนะครับ12 ตันนะครับ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับหรือคลิปที่ผ่านๆมาก็ อาจจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับน้ำในบ่อเนี่ยค่อนข้างจะขุ่นนะครับใน ระดับหนึ่งนะครับอาจจะมองปลายากนิดนึงนะครับแต่ทุกคนสังเกตในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการล้างบ่อกรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้ำก็กลับมาใส สามารถมองเห็นตัวปลาและมองเห็นพื้นได้นะครับถ้ามีแสงส่องผ่านเราก็จะสามารถมองเห็นสะดือบ่อได้นะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นะก็น้ำก็กลับมาใสนะครับในระดับหนึ่งนะครับส่วนที่เคยพูดกับทุกคนไว้ว่าอาจจะตักปลาขึ้นมาให้ดูนะครับวันนี้อาจจะยังก่อนนะทุกคนวันนี้ขอพูดในเรื่องการเลี้ยงน้ำนะครับหรือว่าการทำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีนะครับมีความใสนะครับไม่ฟุ้งนะครับ เราต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาคาร์ฟบางคนที่เป็นมือใหม่นะครับอย่างผมเองผมก็ยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะกำลังหา ว่าต้องทำยังไงนะครับให้ น้ำในบ่อนะครับใสนะครับไม่ขุ่นเนาะ เดี๋ยวเราต้องพูดก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับอันดับที่1นะครับ อันดับ1เลยเราเลี้ยงปลากี่ตัวนะครับ จำนวนปลา มีความ เป็นปัจจัยหลักนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเลยแหละนะครับเพราะว่ายิ่งปลาเยอะก็ยิ่งมี ขี้ปลานะครับที่มากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้น้ำเนี่ยฟุ้งนะครับบ่อกรอง เต็มนะครับ ก็ทำให้น้ำเนี่ยมีความขุ่นนะครับมองไม่เห็นตัวปลานะครับส่วนปัจจัยที่2เลยนะครับก็คืออาหารนะครับตัวอาหารนะครับบางที อาหารที่เราให้นะครับมันก็ มีความเป็นมันสูงนะครับ ซึ่งเมื่อมันเป็นมันสูงมันจะทำให้ หน้าน้ำนะครับมันเป็นไขนะครับมันเป็นไขแล้วก็ทำให้มองเห็นตัวปลาเนี่ยยากนะครับหรืออาหารที่ อาจจะ มีความเปื่อยยุ่ยง่ายนะครับเมื่อให้นะครับเมื่อโดนน้ำนะครับสำหรับอาหารที่ บางท่านนะครับอาจจะให้อาหารที่ มีความเป็นตะกอนมีความเป็นฝุ่นเยอะนะครับเวลาให้ไปเนี่ย เวลาเขากินหรือเขาอะไรนะครับมันก็จะฟุ้งนะครับในน้ำมันก็จะทำให้มันขุ่นนะครับแต่สังเกตเมื่อกี้ที่ผมหว่านให้ดู หว่านให้ทุกคนได้ดูนะครับทุกคนเห็นไหมว่าหน้าน้ำจะไม่มันเลยนะครับหน้าน้ำ จะยังใสเหมือนเดิมนะครับไม่มีตะกอนอะไรเลยนะครับเนี่ย เนาะ ก็อาหารนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ จะทำให้น้ำของ บ่อท่านผู้ชมเนี่ย ใสหรือขุ่นนะครับก็ขึ้นกับอาหารด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องอาหารก็ขึ้นกับปริมาณการให้อีกด้วยนะครับถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้ผมให้เล็กๆน้อยๆนะครับให้ไปปุ๊บเขากินหมดเลยนะครับยังไม่เหลือเห็นไหมไม่มีเหลือนะครับ เขากินหมดไวมันก็ไม่ฟุ้งครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมให้เยอะอยากอัดปลาอยากแบบ เร่งให้เขาโตด้วยการให้อาหารเยอะๆแต่ปลาเขาไม่ได้สามารถกินได้เยอะตามที่เราให้มันก็จะเหลือนะครับเปื่อยยุ่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับมันก็จะเป็นตะกอนในน้ำนะครับ แล้วก็อันดับที่3นะครับก็คือระบบกรอง นะครับ นี่นะครับระบบกรองผม นะส่วนระบบกรองเนี่ย ก็อย่างตามชื่อเลยครับการกรองนะครับมันจะช่วยดักตะกอนฝุ่นอะไรต่างๆขี้ปลาเอยไขผิวน้ำเอยเศษนั่นเศษนี่ที่อยู่ในน้ำนะครับที่จะทำให้น้ำขุ่นนะก็จะเข้าไปในระบบกรองนะครับจะถูกพวกวัสดุกรองที่เราใส่ไว้นะครับดักนะครับให้ตกตะกอนอยู่ข้างล่างแล้วให้น้ำข้างบนเนี่ยใสนะครับเพื่อไหลกลับเข้ามาในบ่อเลี้ยงนะครับเพื่อทำให้น้ำในบ่อเลี้ยงเนี่ยใสสะอาดนะครับ เห็นไหมฮะปลาตัวนั้นอยู่ใต้ โอจิบะตัวเมื่อกี้นะครับอยู่ก้นบ่อเลยเรายังมองเห็นนะครับชิโร่ตัวนี้เหมือนกันนี่ก็ก้นบ่อนะครับทุกคนถ้ามองดีๆเราจะเห็นขอบบ่อนะฮะ นะครับเนี่ย ปลาพวกนี้ครับอยู่ก้นบ่อหมดเลยนะครับแต่เรายังมองเห็นในความลึก1เมตร60เซนนะครับ ก็สำหรับ3ปัจจัยนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะผมว่าในการที่เราจะเลี้ยงน้ำให้มีความใสสะอาดได้นะครับแล้วก็การที่มีกรองนะครับเราก็ควรล้างกรองบ่อยๆนะครับอย่างสมมุติว่าบ่อที่มีปลาเยอะหรือให้อาหารเยอะนะครับแล้วมันฟุ้งไวก็พอเราเห็นแล้วว่ามันเริ่มฟุ้งเราก็ล้างเลยครับ เพื่อที่1เลยถ้ามันฟุ้งมากๆบางทีมันจะมีพวกแบคทีเรียหรืออะไรต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในบ่อนะครับอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียนะครับแล้วมันจะเป็นอันตรายกับตัวปลานะครับเราก็ทำการล้างเลยครับ พอเราเห็นว่ามันฟุ้งแล้ว เราล้างนะครับพอล้างก็ลดน้ำลงไปสัก 20% นะครับเติมน้ำใหม่เข้าไปรันระบบอีกรอบนึงนะครับมันก็จะ ทำงานของมันนะครับในระบบกรองที่เราวางไว้มันก็จะกลับมาใสสะอาดได้นะครับอย่างบ่อนี้ตอนแรกที่ฟุ้งๆผมก็ล้างปุ๊บผ่านไป1วันนะครับกลับมาใสอย่างนี้ได้นะครับ ใสขนาดไหนทุกคนดู นี่ฮะ นี่ฮะใสไหมฮะ ใสไหมฮะ เห็นไหมลงไปลึก สำหรับบ่อใหญ่นะครับตอนนี้ ผมได้ตักปลาออกไปบางส่วนนะครับได้คัดปลาออกไปบางส่วนจากตอนแรกมีประมาณน่าจะสัก20ตัวตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ14ตัวนะครับผมคัดปลาออกไปแล้วบางส่วนนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันแน่นเกินนะฮะอยากให้ปลามันโตนะครับ เนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ ผมก็มาพูดในประเด็นของเรื่องน้ำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม